มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับกระทรวงพาณิชย์มีการลดราคาสินค้าช่วยประชาชนเป็น LOT ที่ เจ็ด แล้วนะครับนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าปัจจุบันยังมีประชาชนและผู้ประกอบการได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กระทรวงพาณิชย์จึงดำเนินการช่วยเหลือลดค่าครองชีพประชาชนกับโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน LOT ที่ เจ็ด โดยร่วมมือกับผู้ผลิตผู้จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคห้างสรรพสินค้าห้างค้าส่งค้าปลีกรายใหญ่ที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศและห้างท้องถิ่นทุกภาคทั่วประเทศไทยรวมหนึ่งร้อยสี่รายในหกกลุ่มสินค้าที่ลดราคาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รายการประกอบด้วยอาหารและเครื่องดื่มอาหารปรุงสำเร็จแช่แข็งซอสปรุงรสของใช้ประจำวันผลิตภัณฑ์ชำระร่างกายผลิตภัณฑ์ซักล้างลดราคาสูงสุดร้อยละเจ็ดสิบเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับโดยคาดว่าจะสามารถช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนทั่วประเทศตลอดโครงการคิดเป็นมูลค่ากว่าห้าร้อยล้านบาทครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ